รุมซ้อมสามต่อหนึ่งคาดเหยื่อสู้กลับแก๊งวายร้ายตำรวจในนิวยอร์กกำลังขอให้สาธารณชนช่วยระบุตัวผู้ที่เกี่ยวข้องกับการรุมทำร้ายร่างกายแบบสามต่อหนึ่งการรุมซ้อมที่โหดเหี้ยมเกิดขึ้นเมื่อคืนวันพฤหัสบดีในลิฟต์ของอาคารที่พักในเมืองฮัดสันไม่มีรายงานเกี่ยวกับผู้ที่ลงมือหรือเหยื่อที่ถูกทำร้ายทั้งยังไม่แน่ชัดว่านี่เป็นการกระทำที่มีการวางแผนมาก่อนหรือไม่ ดูเหมือนว่าเหยื่อรายนี้จะไม่ทราบเลยว่ากำลังเดินเข้าไปสู่เหตุการณ์สยองเมื่อเขาก้าวเข้าไปในลิฟต์ในวิดีโอเหยื่อและผู้ลงมือได้พูดคุยอะไรกันบางอย่างก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายลง ผู้ร้ายรายหนึ่งที่สวมหมวกเบสบอลได้ยื่นมือเข้าไปที่กระเป๋าของเหยื่อพยายามจะล้วงกระเป๋าหรือโทรศัพท์เมื่อเหยื่อต่อต้านการรุมซ้อมจึงเริ่มขึ้นคล้ายกับการลงมือโจมตีของฝูงไฮยีน่า เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนหาสาเหตุการยิงที่เกิดขึ้นนอกอาคารอพาร์ตเมนต์ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากการโจมตีในลิฟต์และเจ้าหน้าที่เชื่อว่านั่นอาจจะเป็นการแก้แค้นไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บจากการยิงมีพยานที่เห็นเหตุการณ์รุมซ้อมหลายรายเจ้าหน้าที่ได้ออกมาขอร้องให้ผู้ทราบเบาะแสช่วยออกมาแสดงตัวและให้ความร่วมมือในการดำเนินการสืบสวนต่อไป